สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการยิงในเกม Valorant ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กด เริ่มกันที่เรื่องทั่วๆไป ขั้นตอนการยิงมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนคือ เลือกเป้าหมาย เลื่อน crosshair ไปยังเป้าหมาย แล้วก็กดยิง ง่ายๆแค่นี้เลยครับ การยิงจะแบ่งหลักๆเป็น 2 แบบคือ tap กับสเปรย์ tap คือการยิงแบบเคาะเหมาะสำหรับการยิงระยะไกล ส่วนสเปรย์คือการยิงแบบต่อเนื่อง เหมาะสำหรับการยิงระยะกลางกับระยะใกล้ครับ crosshair จะมีหลักๆอยู่ 2 แบบคือ dot กับ cross หรือก็คือเป้าจุดกับเป้าบกนั่นเองครับ ซึ่งก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียต่างกัน ถ้าสนใจลอง pause แล้วอ่านดูได้ครับ และคำถามยอดฮิตที่มักจะเจอเป็นประจำก็คือ พี่ครับทำยังไงให้ยิงแม่น ก่อนจะยิงแม่นเราควรรู้ก่อนว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรายิงไม่แม่น ตรงนี้สำคัญมากครับ มันจะมีอยู่ 2 อย่างคือ movement error กับ firing error movement error คือเมื่อตัวละครกำลังเคลื่อนที่จะทำให้ปืนเรายิงไม่ตรง โดยค่า error จะขึ้นอยู่กับความเร็ว เช่นในตัวอย่างนี้ครับ สังเกตที่เป้านะครับ ถ้าเป้าปกติ คือเรายังยิงตรงอยู่ พอเราเดินเป้าจะมีการกางออก และถ้าเราวิ่งเป้าจะกางออกมากขึ้นครับ แต่ที่เราเห็นบางครั้งเหมือนศัตรูวิ่งยิงได้ เกิดจากการเดินแบบ AD การเดินแบบนี้จะมีช่วงระยะเวลาสั้นๆ ก่อนจะเปลี่ยนทิศทางที่ความเร็วลดลงจนเหลือศูนย์ ถ้ากดยิงตอนนั้นพอดี กระสุนก็จะตรงเหมือนเรายืนยิงปกติครับ Firing Error เวลาเรายิงจะเกิด recoil หรือแรงถีบของปืนทำให้กระสุนดีดขึ้นไปตามแรงถีบ ซึ่งแต่ละปืนก็จะมี recoil pattern ที่ไม่เหมือนกัน วิธีการคุมกระสุนคือการลากไปในทิศทางตรงกันข้ามกับแรงดีด ลองดูตัวอย่างนี้ครับ สังเกต pattern ของปืน Vandal จะเป็นการดีดขึ้น ซ้าย ขวา วิธีการคุมก็คือ ระหว่างที่กำลังยิงให้ลากเมาส์ไปในทิศทางตรงกันข้าม ก็คือ ลง ขวา ซ้าย ประมาณนี้ครับ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องสเปรย์รวดเดียวหมดทุกครั้งก็ได้ครับ เราสามารถยิงแบบ burst หรือการยิงเป็นชุดได้ ผมแนะนำที่ 2-8 นัด แล้วแต่ระยะความไกลของเป้าหมายครับ Crosshair Placement หรือการวางเป้าให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ให้จินตนาการภาพศัตรูขึ้นมาในหัวก่อนที่จะวางเป้า ให้อยู่ในระดับที่ต้องการ ในการเลื่อนเมาส์จะแบ่งเป็นแกน x กับแกน y ซึ่งถ้าคุณวางเป้าได้ถูกต้อง จะช่วยทำให้เพิ่มโอกาสสำเร็จในการฆ่าได้ครับ การ peek การ peek ที่ดีที่สุดคือการ peek แบบกด AD เพราะจะทำให้เราสามารถเปิดมุมหาตำแหน่งและพร้อมยิงได้ดีที่สุด พยายามลดการกด
One enemy remaining.
2 ทิศทางพร้อมกัน เวลา peek จะช่วยทำให้คุณชนะการ duel ได้ง่ายขึ้นครับ Pre-aim คือการเล็งเป้าไปยังตำแหน่งที่เราคิดว่าอาจจะมีศัตรูอยู่ เพื่อความพร้อมในการยิงหากมีศัตรูอยู่ตรงนั้น จริงๆ
One enemy remaining.
หรือจะทำการ Pre-fire ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์ครับ การ warm up และการฝึกยิงผมแนะนำโหมด The Range เริ่มจากยิง Practice 3 นาที สามารถเพิ่มความยากโดยการยิงทีละ2เป้าหมายได้ครับ ต่อมาให้ยิงบอท100 ตัว ตามด้วยยิงบอท speed 1 รอบ แล้วก็tracking บอท3นาที สามารถเพิ่มความท้าทายโดยการเดินยิงไปด้วยก็ได้ครับ กลับมายิงบอท speed อีก 1 รอบ แล้วจบด้วยการเล่น deathmatch 1เกมครับ อารมณ์และความมั่นใจก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความการเล่นมากๆสำหรับคนที่อยากเก่งขึ้น พยายามวิเคราะห์ข้อผิดพลาดอยู่เสมอ เพื่อนำไปพัฒนาตัวเอง ขอบคุณที่เข้ามารับชม สามารถเข้ามาพูดคุยกับผมได้ที่ twitch.tv/Pooh1Tap ขอบคุณครับ